ก่อนอื่นก่อนใดก่อนเข้าเรื่องอะไรเลยดิฉันขออนุญาตก่อนนะคะทุกคนค่ะกราบสวัสดีทุกคนนะคะและขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะคุณทำอะไรคะเมื่อสักครู่นี้ คือดิฉันมองไปไกลเนี่ยเตรียมตัวแล้วในสคริปต์เนี่ยดิฉันต้องเชิญเพื่อนคุณขึ้นมาแล้ววันนี้แต่ว่าขอขั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อนคุณทำอะไรคุณเดินมาเมื่อกี้ดุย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 คุณทำอะไร
ครับ สวมแหวนนะครับ อ๋อ
คุณสวมแหวนให้เขาทำไมคุณรู้ไหมการสวมแหวนให้กันมันคือคนรักกันเขาทำแบบนั้น
เป็นการมั่นหมายว่า
เลยเหรอ
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
เลย
เลยเหรอโอเคคุณก็ยอมรับแต่โดยดี
ครับแล้วผมก็เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ
อันนะคะขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังให้กับวินนี่สตางค์ค่ะ นะฮะและขอต้อนรับเพิ่มเติมนะคะนักแสดงจากซีรีส์ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะคะ Mond Ryu Neo และ Mint ค่ะ เชิญเลยค่ะสวัสดีจ้า
อ่าก่อนขึ้นเวทีคือตอนแรกอะยังยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่พอ
ค่ะ
เดินเข้ามาในฮอลล์นั่นแหละคือเหงื่อแตก
เออ
ตื่นเต้นมากๆที่ที่แบบว่าไม่คิดเลยว่าแบบแฟนๆจะมาหากันเยอะขนาดนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งอรรถรสเนาะสมมติว่าเราดูอยู่บ้านเราก็ดูคนเดียวแล้วก็อาจจะหวีดคนเดียวกรี๊ดคนเดียวแต่ว่าเรามาได้ดูกับทุกๆคนในวันนี้นะคะ
อ่าแล้วก็เป็นครั้งแรกของ อ่าพวกเราทุกคนด้วยที่จะได้ดู อี พี หนึ่งไปพร้อมกับแฟนๆเลย
ค่ะแสดงว่ายังไม่เคยดู อี พี หนึ่งเป็นแบบ first draft อะไรมาก่อนเลย
ยังครับ ยังครับ
เห็นด้วยเนื้อตาเป็นครั้งแรกในวันนี้
ใช่เห็นวันนี้เห็นวันนี้พร้อมกัน
พร้อมๆกัน โอเคน้องสตางค์ล่ะคะ ต้องเรียกว่าน้องวันนี้น่ารักอ่ะ
ครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเหมือนวินนี่เลยก็คือตอนแรกตอนแรกก็ยังแบบไม่ตื่นเต้นขนาดนี้จนแบบเออเข้ามาแล้วก็เห็นแฟนๆมาหาพวกเราครับก็ดีใจมากๆแล้วผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาดู อี พี หนึ่งไปพร้อมกันนะครับผมก็ผมก็ยังไม่ได้ดูแบบตัวเต็มเหมือนกันเห็นแค่ draft แรกใช่ครับผมในในเบรกเดียวด้วยแต่ว่าทั้งหมดยังไม่เคยเห็นแต่ก็วันนี้เรามาร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับทุกคน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใครจะเป็นตัวแทนเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยคะค่ะพี่ตังเชิญเลย
ผมเองครับ ครับก็เรื่องนะครับผมเรื่องย่อเริ่มจากลาวาแสนซนนะครับผม
อุ้ยลาวาแสนซนคนสวยคือใครคะ อ่า ลาวาแสนซนจ้ะ
ครับก็แสนซนนิดหน่อยก็เลยโดนคุณแม่นะครับส่งไปดัดนิสัยอยู่ที่เกาะกับน้าเพ็งครับผม
ค่ะ ค่ะ
ใช้คำว่าแสนซนมัน
ทำไม
อืม คือต้องเรียกว่าแบดบอยน้อง น้องจะมาเรียกพี่อย่างนี้ไม่ได้
เออใช่ครับ
อ่า
เออ
ก็เริ่มจากลาวานะครับที่เป็นแบดบอยนะครับเออ
เออ
ก็เลยโดนคุณแม่ส่งไปที่เกาะไปหาน้าเพ็งครับน้าเพ็งก็จะเป็นน้องชายของอ่าแม่ของลาวาครับผม
ค่ะซึ่งพี่ม่อนก็คือน้าเพลงนั่นเองที่จะถูกส่งมาอยู่ด้วยกัน
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
จากหลังจากนั้น
แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันครับผมอีกฟากโลกหนึ่งครับผมเจ้าชายดาวินนะครับตอนนั้นก็มาเที่ยวที่ประเทศไทยพอดีแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างนะครับทำให้เขามานอนอยู่ที่ชายหาด
ค่ะ อ่าเหตุการณ์บางอย่างซึ่งอาจจะยังบอกไม่ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราจะรู้กันใน อี พี หนึ่งนี่แหละ
หรือเปล่า
เอ๊ะ
อ่า
เฮ้ยหรือเปล่านะค่ะซึ่งคุณรับบทเป็นเจ้าชาย
ครับผมก็คือเจ้าชายดาวินครับผมก็คือมานอนเกยตื้นอยู่ที่หาดแล้วคราวนี้
ค่ะ
หึ
ชอบเขาว่ามานอนเกยตื้นปกติเขาใช้กับพวกไอ้พยูนบ้างวาฬบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ้าชายก็นอนเกยตื้นได้โอเค
อ่ะ วาน อ๋อ เอา เอา เอาเป็นว่ามันนอนเกยอยู่ที่หาด
โอเค
มันนอนอยู่ที่ชายหาดแล้วกันอ่าครับผมแล้วก็ลาวาเนี่ยเขามาเจอพอดี
จ้ะ
ครับ
ใช่ครับก็เลยทำการช่วยชีวิตนะครับผมใช่แล้วก็ได้ไปเจอกับหมอวุฒิแล้วก็กระแตครับผม
อืม จ้ะตอนนั้นตอนที่มันต้องยืนแล้วมันต้องมีอรรถรสละลาวาช่วยชีวิตเจ้าชายดาวินตอนนั้นคุณใช้วิธีอะไรในการช่วยชีวิตเขา
อ่า อ่า ครับ
ซี พี อาร์ ครับ
ฮะ
ผายปอด
ริวทำยังไงเขา ซี พี อาร์ กัน
เป็นยังไงครับ ไม่เคยเห็น
คารวะเลย
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวได้ดูกันซีนนี้ใช่ไหมคะจ้ะอืมหลังจากนั้น
อ่าเดี๋ยวได้ดูกัน ใช่ครับ หลังจากวันนี้จะจบเรื่องแล้วนะ
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วตัวละครได้ปรากฏออกมาหมดหรือยังอ่ะเมื่อกี้ใคร
อ่ะยังเหลือเหลือคุณอ่าตั้มใช่ครับผมก็คืออ่าพยาบาลกระแตเนี่ยจะอยู่กับคุณหมอวุฒิอยู่แล้ว
เออ อ่าจ้ะ
ครับผมแล้วก็ตั้มเนี่ยก็จะเป็นคนที่น้าเพ้งเนี่ยมอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยงของลาวา
ค่ะ
ครับผม
ความสัมพันธ์ของตัวละครก็คือประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยไปดำเนินกันตั้งแต่
ถูกต้อง
อี พี หนึ่งเป็นต้นไปแหละว่าจะได้เห็นอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ยใคร
เจ้าชายเจ้าชายเจ้าชาย
อ๋อ อืม อ่ะอ่ะอ่ะลองดูลองดูคิดเล่นๆอ่ะพี่ม่อนก่อนเลยถ้าไม่เจอเจ้าชายบนชายหาดพี่ม่อนคิดว่าเจออะไรบนชายหาดดี เฮ้ย ไม่เขาชี้ตัวเองนะเดี๋ยวคุณพูดออกมานะว่าคุณจะเจออะไรบนชายหาดเดี๋ยวฉันรอฟังคำตอบนะ เขาชี้ตัวเองเมื่อกี้
สำหรับตัวละครผมก็ต้องเจอหมอวุฒิที่ชายหาดครับ
อ๋อนึกว่าจะพูดว่าเจอฟงเจอแฟนอะไรบนชายหาดว่าไป
ม่อนอย่าไปเขินสิพี่ม่อน
อะไรนะครับ
เปล่าแซวครับแซว
อ๋อ
พี่ริวนะคะเจออะไรบนชายหาดดี
แล้วพี่ริว
เจอความรักครับผม
เจอความรักบนชายหาด
เจอความรักแถวๆนี้แล้วความรักแถวๆนี้เหมือนกัน
อ๋อมัน
มีหลากหลายมวลครับ
อบอวลไปด้วยความรัก่ใช่ไหมคะพี่นี่ล่ะคะเจออะไรบนชายหาดดีจ๊ะ
ใช ใช่
ยากละ
ผมเหรอถ้าไม่ใช่เจอเจ้าชายบนชายหาด
เออ
เจอหมอน
เจอหมอน เจอหมอนบนชายหาดเพราะว่า
เพราะว่าก็เนี่ยเจอเจอหมอนเขาเขามานอนเกยตื้นมันมีหมอนเนี่ยก็เลยมานอนเกยตื้น
อ๋อ
หรือไม่ใช่เขาก็ผมเองเนี่ยแหละจะนอน
<laughs> พี่ตังล่ะคะ
ครับถ้าไม่เจอเจ้าชาย
อืม
ผมเจอรักแท้บนชายหาด
รักแท้บนชายหาด
ต้องครับ
คือเจอปุ๊บคือรู้เลยว่าเป็นรักแท้บนชายหาด
ถูกต้องครับเคยได้ยินไหมครับรักแรกพบไงครับเจอปุ๊บรักเลย
รักแรกพบบนชายหาดอุ้ยสุดจะโรแมนติกอ่ะคนอ่ะเออนี่โอเจออะไรบนชายหาดดีคะ
วนมาสี่คนยังคิดไม่ทันเลยอะ เจออะไรบนชายหาดเหรอ
ทรายไหมเพื่อน
อ่ะน้ำก็ได้อ่ะ
อ่ะ เจอเลยนะ
เจอน้ำ
เจอน้ำบนชายหาดเพราะว่า
เพราะว่าชายหาดมีน้ำ
อ่า
โอ้โหคิดได้ไงอ่ะ
ค่ะ
พี่เห็นมากเลย
บอกแล้วนี่แหละคิดไม่ทัน
เออ
นี่เดี๋ยวรอดูคนนี้เลยทุกคนบอกเลย
อย่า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 
น้องมิ้นล่ะคะ น้องมิ้นเจออะไรบนชายหาดดีคะ
เจอ กุ้งหอยปูปลาแล้วกันค่ะ
เอ อเจอกุ้งหอยปูปลาบนชายหาดนะคะ
ไม่ก่อนนะไม่ก่อนเจออะไรมันใช่
ดิฉันล่ะคะ เจอทุกๆคนบนชายหาดค่ะ
โอเค
โอ
ไม่น่าเชื่อว่าจะวนมาเจอกูเนาะค่ะนะคะ
้
ไพ่ใหญ่มากตอนแรกคิดว่ามาใบเล็กๆอ่ะเชิญคุณจับ หนึ่งใบใบไหนก็ได้ อย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะว่าใครจับได้อะไรนะ โอเคพร้อมนะคะเปิดพร้อมกันนะคะว่าใครจะได้เป็นเจ้าชายนะคะพร้อมหนึ่งสองสามเปิดค่ะ เอา คุณนีโอคุณได้เป็นเจ้าชายคุณจะสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้
อยากดูแลกันดีอ่ะ อ่ะผมขอมอบการ์ดเจ้าชายให้ทุกคนแล้วกัน
อ่า ที่จริงมันมีคำสั่งมาให้นะ
อ่ะไหนลองฟังสิ
มันมีคำสั่ง มันมีคำสั่งมาให้
อ้าว
ครับ
เช่นสมมติว่าปั่นจิ้งหรีดห้าครั้งแล้วเล่าเรื่องย่อของ
อืม
That Summer จนกว่าเจ้าชายจะพอใจ
อืมอืม
เล่าความลับในกอง That Summer หนึ่งเรื่อง
อืม
สั่งให้สองคนขี่หลังเพื่อนและ squat
อืม
ข้อนี้ไม่น่าเป็นมิ้นเนาะ เดี๋ยว ถ้ามิ้นเป็นคนได้ขี่ให้คนอื่นขี่ด้วยนะคะสั่งให้สองคนเล่นซีนใน trailer ซึ่งเราเตรียมซีนไปเราด้วย คุณจะสั่งอะไรคุณว่า
โอ้สนุกมากเลยอ่ะ
เออมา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 
อ่ะเอาปั่นจิ้งหรีดก่อนแล้วกัน
เอาไปจิ้งหรีดก่อนโอเคได้
เอาง่ายๆอ่ะ
อ่ะ
คือผมเลือกซ้ำคนเดิมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อนคุณจะเลือกใครก่อน ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบแล้วเล่าเรื่องย่อ That Summer ให้รู้เรื่องนะ
ถ้าปั่น เล่าเรื่องย่อ คนนี้คมสุด
โอเค
วินนี่ครับ
อ่า คุณวินนี่ค่ะ
ครับ
คุณลาวา
ครับ
คุณต้องปั่นจิ้งหรีดห้ารอบแล้วเล่าเรื่องย่อ That Summer ให้ทุกคนเข้าใจนะคะ
ได้ครับ
จ้า
สบายมาก
จ้าโอเคพร้อมเอาไมโครโฟนให้เจ้าชายดาวินถือก่อนก็ได้ อุ้ยแค่ถือไมค์คืออ้ายยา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  ปั่นจิ้งหรีดนะลูกนะอ่ะจะเอามือเอามือกดลงไปอันนึงเออประมาณนี้ก็ได้อ่ะแค่นี้แหละพร้อมห้ารอบไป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 กี่รอบละ สามสี่ห้า
รอบเดียวเองอ่ะ
อ่ะเพิ่งรอบเดียวสุดท้ายเล่า
เกินห้าแล้ว โอเค คือจริงๆอ่ะเรื่อง That Summer นะครับนำนำเล่านำเสนอโดยตัวละครลาวานะครับผมลาวาเนี่ยเป็น bad boy เป็นคนดื้อที่โดนคุณแม่ส่งไปอยู่กับนาเพ้งที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับผมแล้ววันหนึ่งอ่ะก็มีอะไรพัดพัดมาก็ไม่รู้มีร่างคนคนหนึ่งถูกพัดมาเกยตื้นบนชายหาด
ผัดอ่าอ่า อืม
แล้วเราก็ตอนนั้นเราแช่น้ำชิวๆอยู่
ค่ะ
อ่าเราก็ไม่ได้ไปเจอเขาแล้วเราก็ ทำการ ซี พี อาร์ เขาทำการ ทำการอะไรวะ
ผายปอด
ทำการผายปอด <laughs> ทำการผายปอดแล้วเสร็จปุ๊บก็เลยพาเขาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเรื่องราวความรักก็เกิดขึ้น
อ่า ประมาณนี้ปรบมือให้กับวินนี่ค่ะ
ครับผม
สบายสบายเลย
ครับต่อไปอะไรครับ
ต่อไปสลับจับใหม่
เอ้า
คุณไม่ได้สั่งได้ตลอดคุณคุณอ้าวคุณ อ้าวคุณคิดว่าคุณสั่งได้ตลอดเหรอ
โอ้โหไม่สนุกเลย
เนี่ยเห็นไหมก็คนบอกว่าเอาง่ายๆก่อนมันก็เลยเป็นอย่างนี้คุณคว่ำเลย มิ้น
คนเดียวสั่งห้าข้ออะไรกันสนุกเลย
และมิ้นถามว่าเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เอออย่ามองอย่ามองมองแบบนี้
ข้อต่อไป และในรอบนี้ค่ะคนที่ได้เป็นเจ้าชาย
ผมว่าผม
แน่เลย
ผมว่าผมรู้แล้ว
ริวแง่
ผมรู้แล้วเฮแบบไหนอ่ะ
เปิดค่ะ คุณริวค่ะ เครื่องชงลำดับสอง เครื่องชงลำดับสองของดิฉันได้เป็นเจ้าชาย
จะยืดเส้นสายรอ
ยืน
อ่ะ
ยืนเลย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 ดีกว่าครับ
โอเค เออนะ
ยืนครับยืนยืนยืนเลยครับวันนี้
เอาคุณเลือกเลยเหรอ
เลือกเลยครับ
โอเคเป็นวินนี่สตางค์คุณสั่งให้คุณจะสั่งตามนี้ก็ได้นะหรือคุณจะไม่สั่งตามนี้ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะคะจ้ะ
ครับ
คุณเจ้าชายริวคุณจะสั่งให้ลาวาและเจ้าชายดาวินทำอะไร
กูเพิ่งปั่นจิ้งหรีดไปห้ารอบนะเพื่อน
เอ่อไม่ต้องตามเกมก็ได้ใช่ไหมคือแบบอะไรก็ได้
มิกตามก็ได้หรือว่าไม่ตามก็ได้
อยากดูอะไรกันครับ
เออ
คือไหนๆมันก็เป็น first อี พี เนาะเนี่ยนี่คือแบบแฟนคลับของพวกคุณเขามาดูอยากอยากอยากเห็นความความ ความรัก ความรักจากวินนี่สตางค์ครับผม เอ่อแสดงให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับว่าว่า มันเป็นยังไงครับ
ยังไงครับแสดงยังไง
ผมผมปล่อยให้คุณแบบตามโฟลว์ได้เลย
คุณเอาโจทย์ที่มันแคบกว่านี้ได้ไหมฮะระบุมาเลยฮะเพราะผมพร้อมทำอยู่นะ
อ่ะ ถ้าคุณพร้อมทำใช่ไหมงั้นเป็นโจทย์ที่ฉันเตรียมมาเลย
หืม
คือคุณสองคนเดี๋ยวเล่นซีนใน trailer ซีนนี้
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเปิดมาเลยค่ะ
ทำไมเขาต้องปิดบัง
อุ้ย
ฮะ ฮะ
คือใน trailer มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ดีๆไฟมันก็จะดับ
อ๋อหม้อแปลงระเบิด
สตางค์สตางค์เจ้าชายนอนอยู่บนเตียง
ครับ
แล้วก็ลาวานอนอยู่ที่พื้นอยู่ดีไฟดับปุ๊บเจ้าชายกลัวอ้าวลงมากอดลาวา
ครับ
คุณไม่ต้องเล่นลงมากอดคุณเล่นกอดกันอย่างเดียวพอ เดี๋ยวดิฉันพูดว่าสามสองหนึ่งไฟดับคุณกอดกันเลยนะแล้วคุณกลัวเลยนะกลัวเจ้าชายกลัวเลยกลัวสุดๆเลย
อ่า
ผมขอเสริมได้ไหมครับ
เออเสิร์ฟเลยริว
ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าชายผมขอสั่งให้ระหว่างกอดกันเนี่ยต้องแบบเอาหน้าไปชิดกันแบบ
จุ่มแก้มอย่างนี้เหรอจุ่มแก้มจุ่มหัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับชิดชิดกันให้ได้มากที่สุดแบบช้าๆครับ
อ๋อ อ่า กลัวกันแบบจุ่มหัวจุ่มแก้ม
ต่อ
ครับ
ไฟดับนะ
ผมต้องกลัวด้วยไหมคือตามซีนจริงๆผมนอนอยู่เฉย
ตามสิหนูไม่ได้กลัวใช่ไหมคนกลัวจะต้องเป็นเอ่อสตางค์
ใช่
ครับ
แต่ว่าหนูหนูก็ต้องปลอบนิดหน่อยไหมแบบเออแบบ
ใช่ โอเคโอเคได้ได้
เออต้องปอบหน่อยต้องปอบ
โอเค
ได้เลยได้เลย
ค่ะโอเคอ่ะให้เจ้าชายสั่งเลยห้าสี่สามสอง action นะเจ้าชายนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เฮ้ย
ไล่อีกครับไล่อีก
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยหนู
เขากลัวอยู่เขากลัวอยู่ต้องปอบอีกปอบอีกปอบหน่อย
โอ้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 
พอใจไหมคะเจ้าชาย
อีกนิดนึงได้ไหมครับ
คุณการแสดงคุณต้องเล่นจังหวะ
เออ
ร่วมกับภาษา
เออผมว่าน่าต้องใกล้อีกไหมครับ
ผมผมว่าใกล้หน่อยนะครับ
ฝั่งนี้เจ้าชายขาฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
เออฝั่งนี้ด้วยเออ
ลาวาฝั่งนี้ค่ะลาวาฝั่งนี้
กล้องบีครับกล้องบีรับนะครับกล้องบี ฝาผ่าตุ้มตุ้มอีกตุ้มนะครับ
ลาวาอีกค่ะฝั่งนี้สามร้อยหกสิบองศาฝั่ง
ตู้อีก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
นี้ ฝั่งนั้นได้ไหมคะได้ไหมฝั่งนั้นพร้อมเอาหมุนเลยดีกว่าค่อยๆปึ๊บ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 ปรบมือให้กับวินนี่สตาร์ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคน่าจะได้อีกสักประมาณข้อสองข้อไม่งั้นพูดกับโจ้ไม่ได้ออกละ
ไป
ไม่เอาเหรอเอาไหมโอเคสควอตไหม เดี๋ยวแม่ขี่หนูก็ได้ เอาไหมก็จีขี่มิ้นหรือมิ้นขี่ก็จีไหม เออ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 มิ้นขี่ก็จีดีกว่า มิ้นบอกอย่าทำไพ่ คำว่าทำไพ่นี่ไม่ธรรมดานะคะ คำว่าทำไพ่นี่จะรู้กันเฉพาะคนที่เคยเล่นแปดกับเก้านะคะ <laughs> อย่า มิ้นบอกอย่าทำไพ่ เชิญค่ะ คุณเงียบคุณตื่นเต้นกันหรอ พร้อมไหนห้าสี่สามหนึ่งสองใครเป็นเอ้ยนับไม่ถูกแล้ว โอเคในรอบนี้นะคะเจ้าชายดาวิดได้เป็นเจ้าชายจริงๆนะคะคุณสตางค์ได้เป็นเจ้าชายค่ะ ในในนี้นะตามสคริปต์นะมันจะเหลือ สั่งให้สองคนทำ challenge คนหนึ่งทำเสียงคนหนึ่งทำหน้า That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดแล้วก็เล่าความลับในกองหนึ่งเรื่องสั่งให้คนขี่หลังกันเพื่อนขี่หลังกันแล้ว squat ห้าครั้งอีกหนึ่งคนกระโดดตบไปด้วยแล้วก็ฝากซีรีส์ไปด้วย feel นี้
อ่า
feel นี้แต่ว่าหนูจะเอาหรือไม่เอาก็ได้หนูจะเอาหรือไม่เอาก็ได้หนูจะเอาไหม
เอาไหมฮะ หรือว่ามีใครมีใครอยากดูอะไรไหมครับ
เอา เออด้านล่างอยากได้ข้อไหน
แต่พี่ม่อนใส่สูทอยู่นะ มีไหมอ้าวมีใครมีโพ่งมาได้เลยนะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ดูสคริปต์แป๊บ วินนี่บอกรักสตางค์ ด้านล่างให้พูดแบบนี้
อ่า
เออเจ้าชายอยู่ในไพ่เจ้าชายอยู่ในมือเขาให้เขาตัดสินใจ
โอเคโอเค เอ่อผมอยากดูเครื่องชงอันดับสองเล่นบ้างดีกว่า
เออ เครื่องทรงอันดับสองนะฉันเดินมาเลย
อ่า
จ้ะ โดนละไอ้ริว
พี่กาจิเหรอครับ
ฉันเครื่องชงอันดับหนึ่ง
มันจะมีอันนึงใช่ไหมครับที่บอกว่าให้พูดแล้วก็คนหนึ่งทำท่าคนหนึ่งคนหนึ่งทำปากคนหนึ่งทำเสียง
ใช่คนหนึ่งทำปากคนหนึ่งทำเสียงค่ะ
อ่าด้วยปกติแล้วเนี่ยพี่ริวเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเผยมุมที่ไม่ค่อยเท่ให้คนอื่นได้ดูเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยอยากให้พี่ริวนะครับเป็นคนทำเสียงแล้วให้พี่ม่อนเป็นคนพูดได้ซัมเมอร์แล้วก็ให้พี่ริวเป็นคนทำเสียงนะ
โอเคอ่ะงั้นพี่ริวทำเสียงแล้วพี่ม่อนทำหน้า
ครับ
เข้าใจไหมเข้าใจนะอ่ะหนูยืนพี่ม่อนอยู่ข้างหน้า
เข้าใจไหมฮะ
เป็นอย่างนี้ลูก
ให้ผมทำทำทำเสียงอะไรครับ
ได้ซัมเมอร์เดี๋ยวพี่ม่อนเขาอาจจะทำหน้าหน้าหน้าแบบว่า create create หน่อยแล้วพี่ก็ทำเสียงให้ตรงกับหน้าของพี่ม่อนได้ซึ่งถ้าพี่ม่อนแบบว่าทำหน้าตาธรรมดาอย่างเงี้ยแฟนๆก็จะไม่โอเคผมว่าก็ต้องแบบเล่นใหญ่ๆหน่อยตาถลนหน้าปากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็น
ถูกหรือหนูหนู หนูทำเสียง
first อี พี มันต้องพิเศษนิดนึงครับและและริวก็ต้อง
ที่จริงมัน
create มากๆเหมือนกันครับ
โอเคที่จริงแต่ที่จริงอ่ะมันจะไปตามคนที่ทำเสียงสมมติว่าแบบแต่ซัมเมอร์ฉันเจอจะใช้มันใช้หา
แล้ว อ่า
อย่างนี้มอนก็ต้องแบบเฮ้ยมอนนี่แม่นะ
อ่า
มันอย่างนี้เข้าใจไหมลูกก็ต้องทำหน้าแบบนั้นอ่ะพี่ริวพี่
อ่า
โอเค
ม่อนเชิญด้านหน้าก่อนโอเคยืนตรงนี้นะอ่ะพี่ริวยืนอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะแล้วพี่ริวทำเสียงแล้วพี่ม่อนทำหน้าเข้าใจไหมโอเค
อ่า นะครับ
ผมขอฟังเสียงก่อนได้ไหมผมจะได้
ไม่ได้ลูก
ไม่ได้ไม่ได้
create
ต้องทำตามเลย
ไม่ได้
มันต้องพร้อมกัน
มันต้องพร้อมกันพร้อม บนหนู warm ได้หนูแบบอะไรอย่างนี้ได้นะพร้อม ห้าสี่สามสองเริ่มค่ะ
That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาด
อ่า
หัวเราะด้วยหัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
โอเคอันนี้สั้นไปเดี๋ยวพี่ริวไปเป็นคนทำบ้างพี่ม่อนใช้เสียงบ้าง
โอเคสลับกัน
อ่ะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่ม่อนทำเสียงบ้างพี่ริวทำหน้า
จ้ะ
ต้องมีอะไรสักอย่าง
มาเร็ว
เตรียมตัวนะพร้อม
ทั้งหน้าทั้งบุคลิกนะไปเลยนะ
ห้า ห้า สี่สามสอง
That summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาด โอ้โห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 
โอเคโอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับ
เจ้าชาย
ครับ
อยากดู Neo Mint น่ะ
อ่าคิดเหมือนกัน
เออใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอาเจ้าชายเขาสั่งดิฉันไม่ได้สั่ง
ใช่ ไม่คือถ้าคนอื่นเป็นเจ้าชายอ่ะได้ข้อเดียวไงแต่ผมเป็นเจ้าชายอยู่แล้วแล้วผมได้เจ้าชายผมก็เลยได้สองข้อ
เอ อ
โกงแบบนี้โกง
เออ
กติกา
นี่ไงเขาถึงเรียกว่าผมเป็นเด็กหัวไว
กติกาเสริมถ้าเจ้าชายจับได้เจ้าชายสามารถจับใครก็ได้สองรอบ ขอบคุณเจ้าชายด้วยนะคะดิฉันในฐานะแม่นมค่ะ
เอออยากเห็น Neo ทำเลย
ใครพูดเสียงก่อนใครเป็นเสียงก่อน
อ่าเอาพี่มิ้นเป็นเสียงก่อน
เอาเสียงก่อนโอเคเชิญเลยค่ะคุณ
เอาไปเสียงก่อนก็ได้ค่ะ
Neo โจ้รอแป๊บนะโจ้ จะเสร็จแล้วโจ้ พร้อมห้าสี่สามสอง
ได้
เออดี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 ต่อเลยต่อเลย
เอางี้เป็นห่วงตัวนี้ก่อน อะไรนะ
ดื่มน้ำไหมลูก
ไปต่อครับ
ไปต่อไปต่อครับคุณไม่มีสิทธิ์ครับมีคุณทำหน้าอย่างเดียวครับ
โอเคพร้อม ไปค่ะ
แต่ ซัมเมอร์ผมเจอเจ้าชายบนชายหาด
โอเคครับ
อ่ะสลับกันไหม
อ่า
อ่ะตาคุณละมาดิฉันเก็บไพ่คุณมิ้นเชิญเลยค่ะ
โอ้โห
นั่งอ่ะนั่งอ่ะนั่งได้
ได้เลย
พร้อม
แดด
พร้อมห้าสี่สามสอง
แดด ไม่ได้เลยอ่ะ
ได้อยู่
อ่ะ That Summer ผมเจอ เจ้าชาย บน จ้า
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสัดงทุกท่านเลยค่
โอเคคร บ ขอบคุณ
เพราะ
ะ
ครับ
ว่าชอบชอบคือวินนี่มันจะเป็นคนแบบ คือมันเขินแต่มันมันชอบนึกว่าเอ้ยผมไม่เขินหรอกมันพอพอพอเล่นฉากนี้แล้วพอผมนั่งกรีดอยู่มันก็จะอ่ะโจชอบโจชอบชอบใหญ่เลยโจชอบเออแต่ใจมันคือแบบมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบ mechanic ในการปกป้องตัวเอง
อ๋อ
จริงๆแบบตัวเองมันเขินเออแล้วแบบสตางค์อะมันกล้าพี่ชอบพี่ชอบความกล้า
อืม
คือบางทีวินนี่มันชอบแบบปากดีอะแบบไม่ไม่ไม่หรอกมามาเล่นกับผมอย่างนี้ผมไม่กลัวหรอก
เออเออเออ
แต่พอสตางค์เล่นจริงแล้วแบบ อย่างนี้อ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละเออ
จริงไหม
คือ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  character ในเรื่องคือวินนี่จะต้องเป็นฝ่าย ตามสตางค์ใช่ป่ะเออเจ้าชายแต่พอชีวิตจริงอ่ะคือไอ้นี่เขาเป็นคนแบบเข้าหาไงอีกคนนึงก็แบบเฮ้ยทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะ
เออเออ อืม คุณเขินจริงไหมคุณนี่
ไม่จริง
จริงเรื่องจริง
จริงจริง
จริงไหม
เรื่องจริง
จริงไม่จริง
เนี่ยตอนนี้คุณเขินอยู่
เรื่องจริงมันเขินมาก
คุณเขินไหม
เออ
ผมเฉยๆอ่ะ
หมดอ่ะผมไม่เขินหรอก
เฉยๆโอเคคุณสตางค์คุณว่าเขาเขินไหม
โหไม่รอดนะฮะ ใช่แต่ว่าเขาอ่ะชอบปากแข็งเหมือนที่พี่โจบอก
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นคนปากแข็ง
ใช่พอจะเอาเข้าจริงไหนเขาก็เดินหนีครับ
เอออืม
แต่ชอบนี่นี่ชอบเพราะว่าชอบแกล้งมัน
เออใช่ไหม
มันน่ารัก
คู่นี้ล่ะคุณโจโจ้คุณม่อนกับคุณริวล่ะ
ครับ
คู่นี้ก็เป็นคู่แบบเคมีใหม่ๆที่แบบ เขินนะเขินเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเคมีคู่นี้เขาจะเป็นแบบเคมีผู้ใหญ่หน่อยซีนเขาก็จะแบบ
เออ
เอ่อ สิบแปดบวกนิดนึง
อืม
เอ้ยแต่ว่าก็จะแบบเจอเคมีใหม่ๆที่แบบน่ารักคือเราเนี่ยเคยร่วมงานกับม่อนมา
ค่ะ
ตอน Only Friends อันนั้นก็จะแบบร้อนแรงเลยแต่ทีนี้เนี่ยพอได้เห็นม่อนในด้านแบบ
อืม
อ่อนโยนหวานคือนานๆม่อนมันจะเล่นเป็นคนดีนะ
จ้ะ เออเอา เอา
อันนี้อันนี้เป็นประโยคชมใช่ไหมครับ
ชมชมชมแล้วแล้วเราได้เห็นด้านนี้ของมันอ่ะแล้วมันก็ได้ดึงดึงด้านโรแมนติกด้านน่ารักแล้วหรือการเห็นริวที่เราไม่เคยร่วมงานด้วยแล้วแบบ
ค่ะ อืม จ้ะ
มันเล่นตัวเล็กอ่ะเออมันเล่นตัวเล็กแล้วมันน่ารักทั้งที่จริงแบบ
อืม
โหเจอซีนถอดเสื้อก็คือ
เฮ้ย
กามลำบึกมากเออ
อืมแต่ริวเขาเขาชอบแซววินนี่สตางค์กับคู่เขาเขาเป็นยังไงเขาเขินไหมหรือว่าเขายังไง
สู้นะเราว่ามันสู้นะมันสู้คู่นี้เราชอบความสู้ของมันคือคือเวลา
สู้เหรออืม ค่ะ
ม่อน นำไปริวก็จะแบบไม่กลัวเออมันก็จะได้เคมีที่แบบ
อืม
อ่าไม่เหมือนกัน
ค่ะอืมแต่วินนี่เขินจริงไหม
เขินจริงเขินจริงเขินจริงโจ้ชอบโจ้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 ชอบ อย่างนี้เลย
ผมไปกลัวตอนไหนผมไม่ได้กลัวเลยนะ
อย่างนี้เลย โจ้ชอบพูดอย่างนี้แหละ
เป็น feel นานนี่โอมินเป็นไงบ้างนี่โอมิน
คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เราแบบชอบเพราะเนื่องจากแบบมันเป็นเคมีในเรื่องคือมันมันจะแบบกัดกัน
อืม
เออแล้วทีนี้อีกคนนึงก็ปากจัดอีกคนนึงก็ปากจัดแล้วมันสู้กันแล้วแบบเวลาซีนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันธรรมชาติอ่ะเอออย่างเราเนี่ยอย่างไม่ไม่เคยได้ร่วมงานกับมิ้นท์กับนีโอเนี่ยเคยร่วมแล้วอย่างมิ้นท์เนี่ยเราก็เจอว่าเฮ้ย
ค่ะ
คนนี้ เดี๋ยวรออีกหน่อย train อีกหน่อยจะเป็นนักแสดงที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยจริงๆคนนี้น่าจับตามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคนนี้เก่งอยู่แล้วคนนี้เก่งอยู่แล้ว
ขอบคุณมากที่วนมา
คนนี้เก่งอยู่แล้ว
ใจหายไปแวบหนึ่ง
ฉันเจอเธอมาสองสามเรื่องแล้วเออเราไว้ใจได้เราเราไว้ใจนีโอได้แล้วเราก็รู้สึกว่า
เออ ค่ะ
ดีคือเราเจอนีโอมาในในมากตอนเล่น Only Friends ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าว่าแบบโหมดที่แบบ โห โหดโหดมากเออแล้วได้ได้ได้มาโหมด relax โหมดอะไรอย่างนี้บ้างรู้สึกว่านีโอ
ค่ะ
นีโอทำให้เรื่องมันสว่างขึ้น
อืมซีนไหนซีนพาแฟนไปจ่ายตลาด เหมือนภาพเขาบอกว่าชาวเน็ตเขาบอกว่าภาพเหมือนเอ่อพาแฟนไปจ่ายตลาดขอดูภาพหน่อยจ้ะ เขาแซ วเขาบอกว่าเหมือนพาแฟนไปจากตลาดงี้ขี่รถพาแฟนไปตลาดอืมคุณเขินไหม ไม่เขินโจ้เขาเขินไหม
เขินเขินเขินโจ้
อ่ะเดี๋ยวเขาจะแก้ตัวไปมากกว่านี้อ่ะเดี๋ยวถามเพื่อนๆในกองก็ได้จริงไหมอ่ะพี่ดิว
จริงครับ
ใช่ไหม
จริงเรื่อง
โจชอบโจชอบ
อ่ะไหนไหนทำให้ดูหน่อยว่าของจริงทำยังไงไม่ของจริงทำยังไง
ไม่ผม ผมไม่ชอบแซวพี่โจแต่คือผมไม่ได้เขินหรอกส่วนตัว
เขิน
เขินอะไรหรอเขิน
ขอขอขอท่าแบบเมื่อกี้ทีนึงขอท่าแบบ
ใช่
ที่พี่โจ
เหมือนขี่มอไซค์ใช่ไหมท่าเหมือนขี่มอไซค์เหรอ
ไม่ใช่ที่เขาบอกเรียกโจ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 อ่ะ
อ๋อ
ไม่คือปกติอะเวลาเล่นแบบ love scene หรืออะไรเสร็จอะผมก็จะชอบแซวพี่โจอะโจโจชอบชอบเลยนะโจ feel feel นี้แต่ว่าผมไม่ได้เขินหรอก
เขิน คุณเขิน
เขินอะไร
แล้วเวลาเขาเขินนะเขาจะแบบพอเขาจะยิ้มเขาจะหุบยิ้มฮึบ ถ้าทุกคนนะทุกคนไปเห็นบนคอนเสิร์ตของเจมีไนน์โฟร์ทนะอาการเดียวกันเลยเขาจะหุบยิ้มไม่ให้เหยินออกมาให้ได้ เขาจะเป็นแบบนั้น
จริง
โอ้โห
จริงไม่จริง
เออนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะได้ดูกันแล้วมันจะเป็นซีนไหนอะไรยังไงบ้างรวมถึงซีนเมื่อสักครู่ด้วยจะได้อยู่ อี พี หนึ่งไหมไม่
อันนี้อันนี้
ต้องรอดู
จ้ะ
ต้องรอดูใช่ไหมคะว่าอยู่ในซีนไหนเหมือนว่าพาแฟนมาจะเฮ้ยขอดูสดๆได้ไหมเหมือนว่าขี่มอไซค์คนคุณขี่มอไซค์แล้วพาแฟนไปจากตลาดให้ดูหน่อย
ได้ครับเชิญเลยครับ
เออ ขอบคุณมากเพื่อนส่ง อืม มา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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ขึ้นสะพานขึ้นสะพานลงสะพาน
เบรกหน่อยเบรกเบรกเบรก เบรกเยอะเยอะ
ต้องไป
ฟิสิกส์ผิดพลาดแล้ว
อ่ะมาเดี๋ยวมาไว้กับวินนี่สตางค์ค่ะ นะคะโอเคเราจะได้ดูกันแล้วนะคะวันนี้นะคะ อี พี แรกนะคะของ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะคะให้ฝากหน่อยดีกว่าว่าเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างตลอดทั้งซีรีส์เรื่องนี้รวมถึง อี พี หนึ่งที่จะได้เห็นกันด้วยนะคะเอาพี่โจก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ก็ขอฝากซีรีส์ That Summer ผมเจอชายบนชายหาดนะครับก็เป็นซีรีส์ที่เอา ความสุขมาให้คุณดูอ่ะจริงๆก็เป็นซีรีส์ที่จะทำให้คุณยิ้มก่อนนอนในคืนวันศุกร์นะเออรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วสบายใจแล้วก็อยากมีความรักอยากมีความรักอยากมีเจ้าชายเป็นของตัวเองอยากมีลาวาเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เออบรรยากาศมัน อบอวล
มวลมันได้
รับรองว่าดูแล้วจอชอจอชอ
อ่ะพี่วินนี่พี่สตางค์ฝากหน่อยจ้า
ครับผมก็ฝากอ่าฝากด้วยนะครับกับอ่า อันนี้ให้ฝาก อี พี หนึ่งหรือว่าให้ฝากทั้งหมดนะ
ฝากรวมๆไปเลยก็ได้อี
โอเคก็อย่างที่พี่โจบอกเลยครับว่าว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแน่นอน
พี หนึ่ง
ไม่ว่าทุกคนจะเครียดจากอะไรมาก็ตาม แต่ผมว่าผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเติมพลังเติม feeling ดีๆให้กับทุกคนได้ครับ
ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่โจแล้วก็วินนี่บอกนะครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยให้ ต่อให้ใครมีความเครียดมานะหรือว่าไม่สบายใจผมเชื่อว่ามาดูซีรีส์เราปล่อยใจจอยๆยังไงก็มีความสุขแน่นอนครับยังไงทุกคนก็จะไม่เสียเวลาเปล่าที่เปิดดูซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนครับผม
ค่ะเอาพี่มอนพี่ริวสักหน่อยค่ะ
ก็จริงๆ น้องๆ พูดไปหมดแล้วแหละ ก็อย่าลืมติดแฮชแท็ก That Summer Series อี พี หนึ่งนะพวกเราเข้าไปอ่านกันด้วยนะครับ
อ่า
ค่ะ น้องริวล่ะคะ
ครับก็ <coughs> อย่างที่พี่ม่อนพูดเลยครับว่า
เป็นคนอื่นเขาแบบพูดธรรมดาไปแล้วอันนี้เอาแบบน่ารักใช่ไหมพูดแบบน่ารัก
ก็อยากให้ทุกคนติดแฮชแท็กนะครับ แล้วก็ซีนไหนที่ชอบหรือซีนไหนที่อยากพูดคุยเนี่ย เดี๋ยวผมพี่ม่อนวินนี่สตางค์มินนี่โอจะเข้าไปอ่านนะครับ แล้วก็จะเข้ามาพิมพ์พูดคุยแล้วก็เล่นแท็กกันนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ Neo กับมินสักหน่อยจ้า
โอเคครับ ก็ขอฝากซีรีส์ That Summer ของพวกเราไว้ด้วย ก็พวกเราทุกคนแล้วก็ทีมงานผู้กำกับตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะครับ ก็หวังว่าแฟนทุกคนจะได้ความสุขจากสิ่งที่พวกเราส่งไปนะครับ
ค่ะ พี่มินล่ะคะ
ค่ะมินก็ขอฝากซีรีส์เรื่องที่สองของมินด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่นิโอพูดว่าทุกคนตั้งใจกันมากนะคะ แล้วเราก็มีความสุขกันมากๆ ระหว่างที่ถ่ายทำตอนนี้ซีรีส์ออกมาแล้วก็อยากจะส่งความสุขให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราค่ะ
ค่ะ คุณโจ้ล่ะคะ สรุปวินนี่เขินไหม
เขินมาก
ทำไงทำไง
อย่าแต่ว่าดูซีรับรอง อี พี นี้โจชอบ
โอเคเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงและผู้กำกับนะคะจาก That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดค่ะ นะคะอ่ะมาถ่ายรูปถ่ายภาพกันสักภาพหนึงค่ะยืนบริเวณตรงกลางได้เลยนะคะ ภาพแรกนะคะเป็นทีมนักแสดงนะคะกับผู้กำกับคุณโจโจ้ค่ะเชิญเลยฝากไว้ด้วยนะคะ